สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya ผมจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์นะครับจะดูคำพยากรณ์ในช่วง 1-15 พฤษภาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปนะครับภาพรวมของ โหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของอิทธิพลการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์กันก่อนจะมีดาวพุธดาวศุกร์ดาวพุธแล้วก็ดาวอังคารมีการโคจรยกย้ายโดยจะมีดาวพุธเดินโคจรผิดปกติวิกลคติการเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาว อาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรไปอยู่ในราศีเมษเป็นภพเรือนสุภะนะครับและเป็นตำแหน่งอุดด้วยหรือเป็นมหาอุดก็ได้ในบางจังหวะนะครับแปลว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยโดยภาพพื้นรวมแล้วเหมือนจะดูดีมากเลยนะครับเพราะดาวประจำตัวเนี่ยโคจรแบบเจิดจรัสและก็แบบมีอำนาจมีวาสนามีบารมีที่สูงที่สุดในรอบปีแถมยังอยู่ในภพสุภะด้วยสุภะหมายถึง เจ้าหมายถึงความสำเร็จนะครับหมายถึงในเรื่องของการมีอะไรที่มันเป็นการนับหน้าถือตาการมีแบบรัศมีมีออร่านะครับแล้วก็มีเรื่องของความโดดเด่นความสำเร็จความก้าวหน้าตำแหน่งชื่อเสียงการงานมาเต็มเลยนะครับดังนั้นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะได้ในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงการงานการโปรโมทการ ขยับขยายการพัฒนาต่อยอดไปในทิศทางที่ดีแต่มันไม่ง่ายเสมอไปเพราะว่าดาวเนี่ยชุมนุมกันทั้งหมด 1 2 3 4 ร่วมกันอยู่ที่ราศีภพเรือนสุภะ จริงๆแล้วอ่ะบอกไว้ก่อนนะครับว่ามีอาทิตย์พุธพฤหัสแล้วก็ราหูถ้าเอาแค่ดาวราหูออกไปเพียงดวงเดียวทุกอย่าง ชาวสิงห์นี่คือปังมากดีมากนะครับแต่ ทีเนี้ยมาดาวประจำตัวร่วมกับดาวราหูด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วแหละนะครับมันแปลว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณกำลังแบบตัดสินใจกำลังคิดอะไรที่มันเป็นแบบอยากจะพัฒนาก้าวหน้าไปอีก step หนึ่งเนี่ย ต้องพยายามอย่าใจร้อนเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยขึ้นเป็นอุดหรือเป็นมหาอุดเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราค่อนข้างใจร้อนมากๆเลยเพราะว่ารัศมีที่ร้อนแรงคุณลองสังเกตดูว่าประเทศไทยเนี่ยร้อนมากที่สุดเนี่ยอยู่ในช่วงเมษายนใช่ไหมครับเป็นรอยต่อเดือนเมษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดาวอาทิตย์เนี่ยขึ้นเขาเรียกว่าอุตรกุรุทวีปนะครับเป็นดาวอาทิตย์ที่มีกำลังมากที่สุดอยู่ในราศีเมษทำให้เป็นตำแหน่งอุดนั่นคือหมายถึงวาสนาบารมีความสำเร็จและคุณก็จะใช้อารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของ บางสิ่งบางอย่างมากเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีในเรื่องของสิ่งที่ต้อง drop ลงมาบ้างเพราะว่าในช่วงของปีนี้ดาวประจำตัวของคุณน่ะอยู่ในที่ที่ดีที่สุดแต่ถูกดาวราหูนะครับจะดับได้ในช่วงจังหวะหนึ่งทำให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของข้อที่1นะครับเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองข้อที่2ระมัดระวังในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นคิดหรือทำอะไรมั่นใจเกินไปอาจจะเกิดผลเสียหายเกิดขึ้นตามมาภายหลังคิดอะไรต้องรอบคอบมากกว่านี้วางแผนสำรองด้วยแผน A แผน B แผน C นะครับไม่ใช่ว่าวางแผนเดียวแล้วมันทุกอย่างจะสำเร็จมันมีโอกาสสำเร็จแหละแต่มันจะมีคนหักโค่นหรือมีคนแบบ มีปัญหากับเราอะเพราะดาวราหูเนี่ยมาจากภพเรือน ราศีกุมปัตตนินะครับปัตตนิเนี่ยคืออะไรมันหมายถึงเพศตรงข้ามมันหมายถึง คู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่สัญญาและยังหมายถึงศัตรูที่เปิดเผยด้วยแต่ศัตรูที่เปิดเผยอย่างดาวราหูเนี่ยมีชั้นเชิงดังนั้นอันนี้ชาวสิงห์ต้องระมัดระวังไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยรู้ไหมครับมันจะเกิดอะไรขึ้น มันร่วมกับดาวพุธดาวราหูด้วยเนี่ยแปลว่าเขาจะมีชั้นเชิงโดยการที่อาจจะมาหลอกล่อคุณนะครับหวังผลประโยชน์จากคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณเลื่อยขาเก้าอี้คุณดิสเครดิตกับคุณนะครับเสี้ยมเจ้านายคุณแบบนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยหรือว่าขัดแข้งขัดขาคุณนั่นคือสิ่งที่ชาวสิงห์ต้องระมัดระวังมากๆวิธีแก้นะครับใครไม่ฟังคลิปนี้บอกเลยว่าพลาดแน่นอน วิธีแก้ไขนะครับคุณอย่าทำตัวเองให้ดูเด่นดูดังเกินไปไม่ใช่แบบบางคนนี่แบบโอ้วางอำนาจใหญ่โตแบบเนี้ยไม่ได้นะครับแบบเราได้ตำแหน่งได้อะไรแล้วแบบเย้ยคนอื่นแบบเนี้ยไม่ได้หรือแบบพยายามโพสต์โซเชียลมากมายอะไรแบบเนี้ยอย่าพึ่งเพราะว่าอะไร ดาวอาทิตย์เนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวราหูรู้ไหมครับว่าในตาม โหราศาสตร์ไทยเนี่ยดาวอาทิตย์น่ะดับคนอื่นได้หมดยกเว้นแต่ ดาวราหูจะดับดาวอาทิตย์ได้เพียงดวงเดียว แล้วดาวประจำตัวร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์จะเกิดคลาดดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าชาวสิงห์เนี่ยจะมีปัญหาได้นะครับไอ้ขออธิบายยาวนิดนึงเพราะว่าบางทีปัญหาสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นได้แล้วมันก็จะมีปัญหากระทบไปถึงในเรื่องของความสำเร็จความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องของอะไรแบบนี้หลายมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าพยากรณ์30แต่ว่าสอน70ไม่ได้สอนไม่ได้เปิดคอร์สนะครับ เขาเรียกว่าแนะนำนะผมไม่ได้สอนไม่เคยสอนนะครับแนะนำเนาะประมาณนี้เพราะไม่ได้เปิดคอร์สสอนก็บอกไว้เลยแต่หลายคนได้วิทยาทานจากผมเยอะมากบางคนแบบมาดูดวงนี่ยังกันนึกว่าเป็นหมอดูมาดูประมาณนี้คือเขาแบบ คือตามจนแบบอ่านดวงตัวเองได้แล้วอะประมาณนี้ครับแต่แค่มาถามเราเพื่อความมั่นใจประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่าระมัดระวังเรื่องของคำพูดระมัดระวังเรื่องของการ ที่จะต้องติดต่อสื่อสารหรืออาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาการเซ็นการกู้การค้ำนะครับจริงๆไม่ต้องน้อยใจนะชาวสิงห์เป็นทุกราศีเลยนะครับแต่มันจะเป็นกันคนละเรื่องแต่คุณอาจจะหนักนิดนึงเพราะดาวประจำตัวเข้าร่วมด้วยก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคตามมาภายหลังนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเนาะ ก็เดี๋ยวจะพูดเยอะเราตามไปเรื่องอื่นกันต่อ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงิน ดาวการเงินก็ไม่รอดหรอกเพราะว่าดาวการเงินคือราศีกันของด้วยดาวพุธเลข4ก็ไปกุมกับดาวประจำตัวอยู่จริงๆก็เป็นตำแหน่งที่ดีนะมีโอกาสที่จะต่อยอดพัฒนาเรื่องของการเงินที่ดีแต่คุณเองก็ต้องพยายามนะครับที่จะต้องแบบหลีกเลี่ยงการให้คนอื่นยืมเงินการเซ็นกู้การเซ็นค้ำอย่างที่บอกไปอ่ะมันจะมีปัญหามีประเด็นกันได้บางทีเนี่ยเวลามีประเด็นเสร็จแล้วเนี่ยมันจะถึงขึ้นลงขึ้นศาลนะครับมีปัญหาต้องฟ้องต้องอะไรแบบนี้นะครับเขาไม่ได้จะมาคืนคุณง่ายๆประมาณนั้นเพราะมีดาวคู่ทะเลาะปากเสียงไม่พอนะหรือทะเลาะปากเสียงยังน้อยนะครับเราได้คืนเนี่ยแต่ถ้าทะเลาะปากเสียงเราไม่ได้คืนด้วยเนี่ยต้องไปฟ้องศาลเอานะเพราะว่า ถ้าคุณไปเซ็นกู้เซ็นค้ำแล้วอ่ะบางทีแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะนะครับมันมีผลในทาง กฎหมายไปแล้วอ่ะเราก็ต้องฟ้องอย่างเดียวนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับชาวสิงห์มากๆเลยนะครับ แต่ว่าโดยภาพพื้นรวมแล้วอ่ะการเงินของคุณถ้าสมมติคุณไม่ได้ใครยืมเงินเลยนะครับแล้วคุณทำงานคุณทำอะไรปกติของคุณเนี่ยนะแล้วคุณก็แบบได้เงินเก็บเงินปกติโดยที่เราไม่ได้เอาเงินไปลงให้ใครเลยไม่ได้ไปอะไรเลยอาจจะแบ่งเจียดให้แบบพ่อแม่พี่น้องครอบครัวของเราแค่แบบเป็นราย จ่ายช่วยเขาอะไรเงี้ยโอเคไม่ได้ให้ยืมไม่ได้เซ็นกู้เซ็นค้ำอันเนี้ยโอเคนะครับมันก็อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับก็อาจจะเยอะกว่าเดิมนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องการเงินก็พยายามเก็บสรรปันส่วนการเงินให้มากๆรอบคอบกับการใช้เงินและมีสติกับการแบบอย่าลืมนะครับเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะเคยได้ยินคำนี้ไหมครับอย่าไปแบกความทุกข์ของคนอื่นที่ไม่ใช่ของเรานะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับมีดาวเกตสุริยาตเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนการเงินด้วยนะ มีกระแสเงินสดเข้ามาอย่างรุนแรงแต่ก็อาจจะออกอย่างรุนแรงอันนี้คือต้องระมัดระวังตอนได้ได้เยอะมากตอนหมดก็หมดไปเยอะอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของ อะไรต่อดีการงานนะครับอิทธิพลการงานของชาวสิงห์คือราศีพฤษภของด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรกุมกับ ภพกัมมะตรงนี้การงานดีนะครับการงานเด่นการงานมีโอกาสที่จะโดดเด่นท่ามกลางสังคมนะครับมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จดีแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอย่างกระทันหันเช่นบางทีเราอาจจะต้องไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือบางคนอาจจะไม่ได้ไปทำงานต่างประเทศเลยก็ได้แบบนี้เป็นต้นแล้วระมัดระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงการทะเลาะหรือความไม่เข้าใจผิด อะไรแบบนี้อาจจะมีคน ปากบอนปากเสี้ยมนะครับไปเสี้ยมเจ้านายมีปัญหากับเราเรื่องของปัญหาตรงนี้ได้นะคุณจะโดดเด่นมีความสามารถมีการพัฒนาโดดเด่นก็จริงแต่คุณจะถูกทุบ คุณจะเหมือนตะปูที่มันงอกขึ้นมาแล้วคนอื่นเขาจะเห็นว่า มันเหมือนตะปูที่งอกอ่ะเวลาใครเดินไปแล้วเหยียบตะปูอ่ะมันก็เจ็บมันก็อะไรแบบเนี้ยอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังเขาก็จะทุบเราลงมา นั่นคือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเวลาโดดเด่นปุ๊บจะมีคนเพ่งเล็งคุณทันทีนะครับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเช็คบิลทันทีนั่นคือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังอย่าโดดเด่นเกินไปในช่วงปีนี้นะครับประมาณนี้และก็ดาวการงานยังดียังพัฒนายังเติบโตยังดีอยู่นะถ้าเราพยายามนิ่งๆเงียบๆของเราไปพยายามมีระเบียบแบบแผนกับการคิดการตัดสินใจอย่างที่บอกว่ามีแผน A แผน B แผน C รองรับไว้ก็ดีนะเพราะบางทีมันผิดแผนมันมีการพลิกกระทันหันเพราะร่วมกับดาวมฤตยูโดยภาพพื้นรวมการงานยังประสบความสำเร็จดีแล้วดาวการงานก็จะเลื่อนเข้าไปสู่ราศีเมถุนเป็นภพเรือนลาภะแปลว่าคุณจะมีโชคมีลาภเรื่องการงานการงานจะโดดเด่นมีณเมตตาทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือทำอะไรก็มีคนแบบคอยแบบสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะครับเป็นอะไรที่แบบดีมากๆสำหรับชาวสิงห์นะดังนั้นบอกไว้เลยว่ามันยังมีการงานที่ดีนะครับยังไงซะก็พยายามแบบอย่าไปต่อรองต่อเถียงอย่าไปมีปัญหากับบุคคลอื่นนิ่งๆเงียบๆเข้าไว้ทุกอย่างจะดีเองสำหรับชาวสิงห์อดทนไปในช่วงประมาณ 1-15 พฤษภาหลังจากนั้นจะค่อยๆบรรเทาในช่วงของครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของ อันสุดท้ายคือเรื่องความรัก ความรักของชาวสิงห์ก็คือราศีกุมของด้วยดาวราหูเลข8ตัวนี้แหละคือตัวที่ทำให้เกิดปัญหาได้บ้างมากที่สุดเลยอันนี้คือคุณต้องระมัดระวังบอกไว้เลยว่าในช่วง 1-15 พฤษภาเนี่ยความรักความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยดีนะครับแต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งปิดคลิปนะเพราะว่าบางทีแล้วเราต้องหาวิธีการแก้ไขปัญหาบ้างหรืออาจจะต้องมีสติกับการรับมือกับปัญหาความรักครั้งนี้บ้าง 1. ปัญหามันจะมาจากคำพูดนะครับกับคู่ครองคนรัก 2. ปัญหาจะมาจากเรื่องการเงิน นะครับมาจากเรื่องการเงินด้วยบางคนเนี่ยบอกเลยนะความรักมันอยู่กับการเงินด้วยนะเพราะบางคนเอาความรักไปผูกติดกับการเงินเช่นคุณต้องส่งเสียเลี้ยงดูฉันคุณต้องแบบรับต้องช่วยเหลือภาระทางบ้านของฉันนั่นนู่นนี่คือมันมีภาระผูกพันกันนะเงินนะเป็นสิ่งที่สำคัญบางคนบอกว่ารักก็พอเงินไม่สำคัญ เขาบอกว่าไม่จริงลองไม่มีเงินแล้วมีรักกันดูสิยังไงความรักก็ไม่รอดนะครับแบบนั้นนะกัดก้อนเกลือกินเอยนะครับไม่ได้มีการ support ช่วยเหลือกันเอยอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้ครอบครัวมีปัญหาความรักมันไม่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือก็อยากบอกว่าให้เราอ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจค่อยๆไปบางทีแล้วอ่ะปัญหาสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นเดือนเมษากับเดือนพฤษภานะครับพอหลังจากนั้นจะค่อยๆคลี่คลายอันนี้ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยและถ้าเกิดใครที่โสดมีโอกาสที่คุณจะได้คู่ที่เป็นคู่อาจจะเป็นคู่ม่ายนะครับหรือคู่ที่อาจจะแบบเหมือนมีอายุมากๆหน่อยนะครับก็คือดาวเสาร์เนี่ยเขาโคจรเข้ามาเล็งลัคนาไปอยู่ในเรือนคู่แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้คู่ม่ายหรือคู่ที่มีอายุมากกว่านะครับแล้วช่วงนี้อาจจะดูร้อนอกร้อนใจนิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์บางทีเนี่ยคู่ครองคนรักหรือเราอาจจะเรียกร้องความสัมพันธ์จนเกินไปมีปัญหามีปากเสียงมีการทะเลาะกันเรื่องของ ความสมหวังความสุขความแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะงานสมรสงานคอมมิตเมนต์สิ่งต่างๆเนี่ยทุกอย่างเลยที่มันเป็นการพัฒนาเนี่ยมันมีโอกาสแต่ มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นนะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ย โคจรจากเรือนอริไปทับดาวเรือนคู่แล้วดาวคู่ก็ทับเรือนต่างๆนานาทับทั้งดาวประจำตัวทั้งคือคู่ครองคนรักเนี่ยอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับเราสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้เราปวดหัวเราต้องไปแบกไปรับไปช่วยเหลือเขาบ้างนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะหรืออย่างน้อยก็หนักอกหนักใจเรื่องคู่ร้อนอกร้อนใจเรื่องคู่แบบนั้นเป็นต้นบางคนอาจจะยังไม่ใช่คู่เป็นเพศตรงข้ามแค่คุยกันก็มีปัญหาได้อันนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปพอหลังจากประมาณครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคลิปหน้าอาจจะดีขึ้นพอดีผมไม่ได้ดูแผนที่ไว้ก่อนต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาแตกรายละเอียดในช่วงของครึ่งเดือนหลังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ